สวัสดีครับทุกคนกลับพบกับจิล่ากันอีกแล้วนะจ๊ะ แล้วมาพบกันเช่นเคยเลยห้าโมงเย็นวันนี้เอาเกมใหม่มาเล่นนะทุกคน บอกเลยว่าจะได้จะเสียไม่เป็นไร หาเกมใหม่ๆมาให้พวกทุกคนได้ดูนะ มันจะได้แบบว่าเกมไหนน่าเล่นบ้าง ใครที่อยากเล่นนะจ๊ะเว็บ pgslot dot cz นะมีเกมให้เล่นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมใหม่เกมเก่าที่ทุกคนติดใจนะ บอกเลยว่ามีเพียบมีเป็นร้อยมีเป็นพันเลยนะทุกคน ส่วนใครช่วงนี้นะบอกเลยว่าเว็บของเรามีโปรโมชั่นด้วยแจกเครดิตฟรี ลิงก์อยู่ด้านล่าง และมีโปรโมชั่นฝากหนึ่งบาทถอนทันทีได้เลยสองบาทแบบไม่ต้องเล่นนะทุกคนฝากปุ๊บถอนปั๊บได้เลย เอาง่ายๆอย่างไอ้นี้เลยอ่าและที่สำคัญใครที่ไม่ชอบดูคลิปนานๆนั้นเรามี TikTok แล้วก็ Facebook Fanpage ด้วยนะจ๊ะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยจะขอบพระคุณมากๆเลยเออแล้วยังไงเกมนี้ เกมนี้นะถ้ามองนะคล้ายๆเกมตู้ที่แบบว่าเราต้องหยอดเหรียญแล้วเหรียญมันจะดันมาดันมาดันมาได้เท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นนี่ไงหล่นลงไปมันจะหล่นไปในรูนะทุกคน มันจะหล่นไปในรูเบียดเบียดไปโอ้ข้างซ้ายข้างขวาเป็นลาวาด้วยตกไปคงไม่ได้เงิน แล้วยังไงเมื่อไหร่จะได้เงินนะ ยังไงแต่จริงได้ไม่ได้ไม่เป็นไรคลิปนี้เรียกว่าหาเกมใหม่ๆมาให้คนดูนะแบบจะได้ไม่เบื่อบ้างบอกเลยเออมาดิน้องกบเรียกว่าน้องกบเลยปะ มันเหมือนตัวอยู่นารูโตะแล้วทุกคนแม่อัญเชิญโหมดเซียนได้ไหม แต่เราเป็นอัญเชิญมือท่องมือท่องอ่ะเออ โอ้โหไหลไหลไหลมาปิงปิงปิง ปิงปิงปิงไหม ปิงปิงปิงไหมเออ ยังไงไหลตกลาวาอย่างเดียวเลยอะ ตกตรงกลางมากก็ได้ ตกตรงกลางมากก็ได้เออ คูณหนึ่งคูณหนึ่งไปเถอะ อ่ะไหลมาเทมาลูกอ่ะไหลมาเทมาคูณสองแล้วตกแล้วนะคูณสอง ตกให้หน่อย ตกให้หน่อยคูณสอง คูณสองจ๋า ตกให้หน่อยคูณสองโอ้โหนี่ไงคูณสองมาเออยังไงอะยังไงอะ ยังไงอะ โอ้ย เฮ้ย
Wow!
อะไร คืออะไร
The deck will be cleared now.
คืออะไรอะ please click เดี๋ยวกดคลิกเดี๋ยวกดคลิกนี่หนึ่งโอ้โห หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดทุกคนโอเค มันก็โอเคแล้วเนี่ยอืม มันเป็นเกมที่ใครที่ชอบลุ้นนะ
Dun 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 dun!
ใครที่ชอบเสี่ยงไหนก็จัดมาเต็มๆแล้วตอนนี้
Incredible!
สามร้อยแล้ว โอ้โหสามร้อยสิบแปด เออ ได้สามร้อยก็โอเค เกมใหม่เปิดซิงได้สามร้อยก็โอเคอ่ะโรยเหรียญมาโรยเหรียญมา ตกไปลาวาทั้งนั้น ขอโทษ ขอโทษเลยตกไปลาวาทั้งนั้นเลย
Ha ha ha! The toad has appeared!
เฮ้ย golden golden คืออะไร golden คืออะไร โอ้โห โอ้ มีแบบว่าเป่าด้านข้างเลยนะ อือหือ มันต้องได้แหละ จังหวะเนี้ย มันต้องได้แหละ มันต้องได้แหละ แล้วไหลมาเทมาลูก ไหลมาเทมา ไหลมาเทมาไป ไหลมาเทมา ยังไงอะไม่เข้าให้หน่อยเหรอ ถ้าไม่เข้าเดี๋ยวจะไปถอนนะ ต้องเข้านะ โอ้โห ยัง ยังไม่มีอะไรเข้าเลย นะ ก็เสกเหรียญมาเรื่อยๆ อือหือยังไง ยังไง เกมใหม่นะทุกคนใครที่อยากเล่นนะ ขอย้ำอีกรอบ pg slot ซี แซด นะ เข้าไปเลยเกมอยู่ตรงน้อยมีพัน บอกเลยว่าคลิปก่อนๆนะ ใครที่อยากเล่นก็ลองไปตามดูนะ มันจะมีชื่อบอกอยู่ คลิกเล่นในเว็บได้เลยบอกเลยว่า แตกง่ายมาก ทุนน้อยได้ เรียกว่าทุนน้อยได้เยอะ เอาเงินหลักร้อยมาแลกหลักหมื่นก็ได้ อืม เพราะว่าเว็บของเราเล่นง่าย อืม ง่ายมากๆ โอ้ย ไม่ ไม่ ไม่ลงให้หน่อยเหรอ ลง อืม ลงอีก อืม ลงอีกหน่อย ลงอีกหน่อย จะตกลาวาอยู่แล้ว จะตกลาวาอยู่แล้ว เอายังไง ไหลไปหมุนไป อะไรไปหมุนไป โอ้โห แต่ผมว่าเดี๋ยวผมจะไปถอดแล้วนะ เพราะว่าวันนี้เหมือนแบบมาเล่นให้คนดูว่าเฮ้ย ช่วงนี้มีเกมใหม่เยอะแยะเลยนะทุกคน ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ก็อตจิล่าด้วยนะจ๊ะ คลิปหน้าเดี๋ยวจะหาเกมมันๆ เกมสนุกน่าเล่นมาให้ดูอีกต้องติดตามนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ